สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงบ่ายของวันพุธที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาคุณผู้ชมไปชม สิบ อันดับเลขเด็ดขายดีจาก สาม สำนักดัง ซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้ว ไปรับชมกันครับว่ามีเลขอะไรกันบ้าง โดย สิบ เลขดังจากสลาก ห้า ภาคมีดังนี้ครับ อันดับที่ สิบ ได้แก่หมายเลข สามสิบแปด อันดับที่ เก้า หมายเลข สามสิบห้า อันดับที่ แปด ได้แก่ เก้าสิบสาม อันดับ เจ็ด สองห้า อันดับ หก หนึ่งห้า อันดับ ห้า แปดเก้า อันดับ สี่ สองแปด อันดับ สาม เก้าเจ็ด อันดับ สอง ห้าเก้า และอันดับที่ หนึ่ง ได้แก่หมายเลข หนึ่งสี่ ครับ นี่ก็เป็น สิบ อันดับเลขดังจากสลาก ห้า ภาค ไปดู สิบ อันดับจาก OK ล็อตเตอรี่ สิบ เลขฮิต อันดับ สิบ ได้แก่หมายเลข สามเก้า อันดับ เก้า เจ็ดห้า อันดับ แปด ห้าสาม อันดับ เจ็ด หนึ่งห้า อันดับ หก เก้าเจ็ด อันดับ ห้า หนึ่งสี่ อันดับ สี่ สองห้า อันดับ สาม แปดเก้า อันดับ สอง ห้าเก้า ส่วนอันดับที่ หนึ่ง ได้แก่หมายเลข สองแปด ครับ ผ่านไปแล้ว สอง สำนัก สำนักสุดท้ายได้แก่แม่จำเนียรล็อตเตอรี่ อันดับที่ สิบ ได้แก่หมายเลข หนึ่งเจ็ด อันดับ เก้า ห้าสอง อันดับ แปด สองสาม อันดับ เจ็ด สามห้า อันดับ หก สามแปด อันดับ ห้า หนึ่งสี่ อันดับ สี่ หนึ่งแปด อันดับ ห้า เจ็ดเก้า อันดับ สอง ห้าเก้า และอันดับ หนึ่ง ได้แก่หมายเลข ห้าเจ็ด ครับ ซึ่งจาก สาม สำนักดัง สิบ อันดับเลขเด็ดขายดี ก็จะสังเกตได้ว่ามีเลขชนกันทั้ง สาม สำนัก ได้แก่หมายเลข ห้าเก้า และก็หมายเลข หนึ่งสี่ นั่นเองครับ ห้าเก้า และ หนึ่งสี่ ส่วนที่มีเลขชนกัน สอง สำนัก ได้แก่หมายเลข สามแปด สามห้า เก้าเจ็ด และก็หมายเลข แปดเก้า ครับ สามแปด สามห้า เก้าเจ็ด และ แปดเก้า และสุดท้ายนี้ แอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางตัวเลข จากทุกสำนักนะครับ ที่ได้แบ่งปัน เพื่อให้คุณผู้ชมได้เลือกเป็นแนวในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โดยแนวทางตัวเลขทั้งหมดก็เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อจะได้ไม่พลาดเลขเด็ดๆ จากช่องของเรากันนะครับ สวัสดีครับ